สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะกลุ่ม2ก็จะมา present เรื่อง WTO นะคะหรือองค์การการค้าโลกค่ะ องค์การการค้าโลกเนี่ยนะคะเป็นองค์การระหว่างประเทศค่ะที่พัฒนามาจากนะคะทำข้อตกลงทั่วไปว่าด้วยเรื่องภาษีและการค้านะคะหรือ GATT ค่ะ หรือย่อมาจาก General Agreement on Tariff and Trade ค่ะ ซึ่งองค์การการค้าโลกเนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2538 ค่ะ ซึ่ง มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเจนีวาหรือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
วัตถุประสงค์ของ WTO ค่ะ 1. ลดอุปสรรคทางการค้า 2. ตัดสินข้อขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศ บทบาทและหน้าที่ของ WTO 1. บริหารความตกลงโดยผ่านคณะมนตรีและคณะกรรมการ 2. เป็นเวทีเพื่อเจรจาลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก 3. เป็นผู้เฝ้าดูแลสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศ และจัดให้มีการทบทวนนโยบายการค้า 4. ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศกำลังพัฒนาในด้านข้อมูลและให้คำแนะนำ 5. ประสานงานให้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และธนาคารโลกให้มีนโยบายสอดคล้องกัน
ประเทศไทยใน WTO นะคะ ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิก WTO เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2538 เป็นสมาชิกลำดับที่ 59 มีสถานะเป็นสมาชิกก่อตั้ง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยได้รับประโยชน์และชนะคดีที่ประเทศอื่นๆกีดกัน หรือบิดเบือนการค้าหลายกรณี เช่น กรณีที่สหรัฐอเมริกานำเรื่องการอนุรักษ์เต่าทะเลมาเป็นข้ออ้าง ในการกีดกันการนำเข้ากุ้ง ซึ่งไทยยกเรื่องขึ้นฟ้องใน WTO ร่วมกับมาเลเซีย อินเดีย และปากีสถานค่ะ
ค่ะโครงสร้างขององค์กรนะคะ องค์กร WTO นะคะทำหน้าที่นะคะกำหนดนโยบายตลอดจนควบคุมการดำเนินงานของสมาชิกนะคะ โดยนะคะจะเรียงลำดับความสัมพันธ์นะคะ 1. ระดับรัฐมนตรี 2. คณะรัฐมนตรีทั่วไป 3. คณะรัฐมนตรีคณะกรรมการต่างๆนะคะ ประกอบด้วยผู้แทนสมาชิกของ WTO นะคะ และ 4. ฝ่ายเลขาธิการค่ะ จะทำหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ การกำหนดการประชุมของโครงสร้างองค์กรนะคะ จะมีการประชุมอย่างน้อยทุกๆ 2 ปีค่ะ
ค่ะ ความตกลงที่สำคัญภายใต้ WTO นะคะ ความตกลงภายใต้องค์การค้าโลกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. การเปิดตลาด 1.1 การลดภาษีศุลกากรสินค้าอุตสาหกรรม รวมทั้งสินค้าประมง 1.2 สินค้าเกษตร ทุกประเทศยกเลิกมาตรการ ห้ามนำเข้า ลดภาษีลงเฉลี่ยร้อยละ 36 และ 24 โดยลดลงอย่างน้อยร้อยละ 15 และ 10 ภายใน 5 ปีและ 10 ปีสำหรับประเทศพัฒนาแล้วและกำลังพัฒนาตามลำดับ แล้วก็ลดการอุดหนุนสินค้าเกษตรทั้งการอุดหนุนภายในและการอุดหนุนการส่งออกค่ะ
ความตกลงที่สำคัญภายใต้ WTO 2. กฎระเบียบการค้า ความตกลงว่าด้วยการใช้มาตรการสุขอนามัย การตอบโต้การทุ่มตลาด การตอบโต้การอุดหนุน ข้อ 3 เรื่องใหม่ๆ มีการจัดทำข้อตกลงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการ ในเรื่องที่ยังไม่มีกฎเกณฑ์ของแกะ 1. ทรัพย์สินทางปัญญาเกี่ยวกับการค้า 2. การบริการ 3. การลงทุน เอ้ย ขอโทษค่ะ มาตรการเกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวข้องกับการค้า
การประชุมรัฐมนตรีองค์การการค้าโลกครั้งที่ 4 MC4 ระหว่างวันที่ 9 พฤศจิกายน 2544 ณ กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ ในที่ประชุมมีมติให้เปิดการเจรจารอบใหม่ที่มีชื่อเรียกว่า DDA หรือ Doha Development Agenda
โดยกำหนดเรื่องที่ต้องเจรจา 9 เรื่อง คือ 1. การเปิดเสรีสินค้าการเกษตร 2. การเปิดเสรีสินค้าบริการ 3. การเปิดตลาดสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าการเกษตร 4. การจัดระบบพหุภาคีสำหรับแจ้งและจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำหรับไวน์และสุรา 5. สิ่งแวดล้อม
6. การจัดทำระบบพหุภาคีสำหรับการแจ้งและจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำหรับไวน์และสุรา 7. การต่ออายุการเจรจาปรับปรุงแก้ไขความเข้าใจว่าด้วยการระงับข้อพิพาท 8. การให้การปฏิบัติที่เป็นพิเศษและแตกต่างสำหรับประเทศกำลังพัฒนา และสุดท้าย การลงทุนค่ะ
ค่ะด้านกรอบท่าทีการเจรจาของไทยนะคะก็คือเริ่มด้วยนโยบายการแข่งขันค่ะความโปร่งใสในการจัดซื้อการจัดจ้างโดยรัฐนะคะแล้วก็การอำนวยความสะดวกทางการค้าการขยายเวลายกเว้นการเก็บภาษีเกี่ยวกับ Electronic Transmission นะคะเป็นการชั่วคราวแล้วก็การกำหนด ขอบเขตและรูปแบบของการฟ้องร้องกรณีที่ไม่ขัดกับ บทบัญญัติของความตกลงของ TRIPS ค่ะ ค่ะและกลุ่มของเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
I lie awake at night, see things in black and white. I've only got you inside my mind. You know.